โอ้มาแล้ว ลงไปแล้วครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวครับนี่ โอ้นี่ครับเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ลีลายังเหมือนเดิมนี่ ครับ ลุงกำลังผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับทำราดหน้านะนี่ โอ้ ไปแล้วครับ เปลี่ยนกระทะครับเปลี่ยนกระทะโอ้โห ไม่ เตรียมทำต่อครับ บรรยากาศร้านครับนี่จะอยู่ตรงหัวสะพานเลยนะครับ ซอยอุทัยนะครับ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นสะพานพุทธนะด้านขวานี่จะเป็นสะพานพุทธ นะ นี่ไปดูกันต่อ เดี๋ยวดูครับว่าแกจะทำเมนูอะไรต่อนะทุกคน อันนี้วัตถุดิบครับ คะน้ากับหมูนะ นี่ทำลงแล้ว อ๋อคือทำราดหน้าครับนี่ครับทำราดหน้านะ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ ราดหน้านี่เป็นอีกเมนูนะครับที่ผมอยากแนะนำว่ามาร้านลุงทูแล้วต้องสั่งเพราะอร่อยมาก มากๆถึงมากที่สุดเลยนะ ข้อมือนี่คือต้องสุดยอดมากเลยนะนี่ ได้ที่แล้วครับปุ๊บ โอ้ ว้ามีพลุพอดีครับ คือวันนี้มีงานของวัด ประยุรวงศาวาสเนี่ยนะครับ เป็นงานฉลอง เสริมฉลองอุโบสถนะครับเขาก็จะจัดงานพอดีนะครับเนี่ยเห็นยอดเจดีย์สวยๆเนี่ยครับเนี่ยยอดเจดีย์เนี่ยนี่มีไฟจุดพลุอยู่ครับ เป็นวัดประยุรวงศ์นะครับ นี่อยู่ใกล้กับร้านลุงทูครับ เป็นแลนด์มาร์กหนึ่งนะ ถ้าใครจะมาก็ ปักหมุดมาได้ครับนี่ ยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ